กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้ พ่อใจดีสิเอาแนวทางของ น้องญาญ่าพี่น้อง น้องญาญ่า บอกว่าปู่ บอกซื้อเลขให้พี่น้องนะครับเนาะพี่น้องก็คงสิจำกันได้ปีที่แล้วหรือว่าปีที่ผ่านมาพี่น้อง น้องญาญ่าก็สร้างผลงานไว้หลายงวดพี่น้องติดๆกันเลยพี่น้องนะครับเนาะก็ได้ห่างเหินน้องญาญ่ามาโดนพอสมควรก็เกือบปีเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนฮอดปีนี้น้องญาญ่าก็เพิ่งได้มาเนาะพี่น้องเนาะว่าปู่มาบอก ให้ซื้อหวยให้แน่ว่าซั่น น้องญาญ่าตื่นขึ้นมามาบอกแม่ บัดนี้แม่ก็เลยโทรมา บอกว่า พ่อใจดีน้องญาญ่าฝันว่าปู่มาบอกให้ซื้อเลขให้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยโทรมาเอาลงทางช่องให้แน่เพื่อ สิเป็น โชคเป็นลาภฝากสมาชิกฝากพี่ ฝากน้องที่เคยซอยเหลือน้องญาญ่ามาตั้งแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเพิ่นมีโชคมีลาภนำกันอีกสักครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับเอาพี่น้องครับน้องญาญ่า สิให้ตัวใด ให้แนวทางอันใดกับพี่กับน้อง เดี๋ยวพ่อใจดี สิเอามานำเสนอพี่เสนอน้องพี่น้องนั้นรอสักครู่พี่น้องครับผมน้องญาญ่าได้มาคู่เดียวได้พี่น้องได้เป็นเลข2ตัวพี่น้อง เป็นเลข2ตัวน้องญาญ่าได้มาคู่เดียวพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องพ่อใจดีใส่วันที่ลงวันที่ให้ซะก่อนแล้วค่อยสิ จัดแนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันมักบอชอบบอเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะได้ไปพร้อมๆกันพี่น้อง วันที่16กุมภาเนาะ วันที่16กพ.พี่น้อง2567พี่น้อง น้องญาญ่าเนาะพี่น้องเนาะ น้องญาญ่า ฝันว่า ปู่ มา บอก นะครับ นี่คือแนวทางของน้องญาญ่าที่ฝันเนาะพี่น้องเนาะฝันว่าปู่มาบอกตัวใดเดี๋ยว รอสักครู่พี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีสิจับให้ สิลงให้พี่น้อง นะครับ พี่น้องก็เคยได้ยินข่าวอยู่ดอกเนาะของเรื่องน้องญาญ่าเนาะครับเนาะ ถ้าติดตามช่องพ่อใจดีก็คงสิรู้กันนะครับเนาะว่าน้องญาญ่าให้แม่นบ่ นะครับเนาะ แนวทางของน้องญาญ่าก็บ่ธรรมดาคือกันถ้าพี่น้องได้เบิ่งได้พิจารณากัน หลายงวดต่อหลายงวดพี่น้องบ่เคยพลาดนะพี่น้องเนาะแต่ก็ห่างเหินกันมาโดนพอสมควรพี่น้องนะครับ มื้อวานนี้เนาะ แม่เพิ่นโทรมา บอกว่าปู่มา บอกให้น้องญาญ่าซื้อเลขว่าซั่น อ้าวพ่อใจดีก็เลยว่าซื้อตัวใดน้อบัดนี้เนาะมาบอก ปู่มาแล้วบ่มาแล้วมามื้อคืนนี่ตื่นขึ้นมาก็มาบอกแม่ทันทีเลยพี่น้องนะครับ เลขตัวเดียวพี่น้อง บ่ต้องคิดหลายบ่ต้องคิดยากพี่น้องนะครับเนาะสำหรับน้องญาญ่า พี่น้องมักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะเป็นแนวทางของน้องญาญ่า เนาะเด็กน้อย เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็คงสิจำกันได้ดีถ้าติดตามพ่อใจดีก็สิได้รู้ว่าน้องญาญ่า เคยให้แนวทางแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวไปติดตามกันว่าแนวทางน้องญาญ่าให้แนวทางตัวใดพี่น้องครับผม แนวทางน้องญาญ่าเพิ่นบอกว่าน้องญาญ่าฝันว่าปู่มาบอกแล้วว่าซั่น บอกให้ซื้อเลขให้ว่าซั่น เนาะครับเนาะโตใดพี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีสิเขียนไว้ให้พี่น้อง95พี่น้อง โตเดียวโคโลเลยพี่น้องนะครับของเลขน้องญาญ่าโตเดียวโคโลเลยพี่น้องนะครับ โตเดียวโคโลเลยบ่มีบ่รู้ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะพี่น้องนะบ่รู้ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่าง นะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเนาะ เนี่ยครับ แนวทางน้องญาญ่าฝากมาทาง ช่องพ่อใจดีนะครับเนาะ แนวทางของน้องญาญ่ากะบ่ธรรมดาคือกันพี่น้อง ถ้าพี่น้องยังติดตามยังเชื่อใจยังเชื่อมั่นน้องญาญ่าอยู่ ก็ให้พี่น้องติดตามน้องญาญ่าอีกสักครั้งหนึ่งพี่น้อง เพื่อมันสิมีโชคมีลาภไปนำกันถ้าคนเฮามีบุญมีวาสนาทำบุญร่วมกันพี่น้อง ก็คงสิได้มีโชคมีชัยไปพร้อมๆกันเด้ นี่แหละครับ แนวทางน้องญาญ่าแต่ก็ห่างเหินกับน้องญาญ่ามาโดนพี่น้องก็บ่เคยว่าเพิ่นสิโทรมาหรือว่าเพิ่นเลิกแล้วหรือว่าเพิ่นจั่งใดเพิ่นบ่มีแนวทางเพิ่นก็บ่บอกพี่น้อง เพิ่นมีแนวทางเพิ่นจั่งค่อยบอกเฮานะครับเนาะบ่แม่นสิเว้ากันโลโลเลเลบ่แม่นสิเอาแนวมาเว้ากันพี่น้อง เอามีแต่ความจริงมาเว้ากันพี่น้อง FC พ่อใจดีก็ต้องถ้าต้องรอคอยเชื่อความมั่นใจของน้องญาญ่าค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของน้องญาญ่าพี่น้อง ฝันคักฝันแน่ฝันเป็นตุเป็นตะพี่น้องนะครับสำหรับน้องญาญ่าเพิ่นก็ย้ำอีกฝันว่าแม่นบ่ฝันแม่นบ่ล่ะปู่มาบอกอีหลีบ่แม่นปู่มาปู่มาปู่มาบอก บอกหยังล่ะลูกบอกให้ซื้อเลข95ให้จังใดก็ซื้อเด้อจังใดก็ซื้อเด้อว่าซั่นว่าก็เลยแม่เพิ่นก็มั่นใจคักกับคำเว้าน้องญาญ่าเนาะครับเนาะแม่ก็เลยโทรมาบอกพ่อใจดีนะครับเนาะลงช่องให้แน่ว่าปู่มาบอกให้ซื้อเลข95ให้แน่ว่าซั่นน้องญาญ่าก็เลยว่าจ้าว่าซั่นก็เลยสิซื้อให้ปู่ว่าซั่นว่าเอาพี่น้องครับผมถ้าผู้ใดมั่นใจเชื่อใจน้องญาญ่านะครับเนาะก็ให้ตามน้องญาญ่าได้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอน้องญาญ่าไว้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้ว่าสิจริงหรือบ่จริงพี่น้องเอาไว้เป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอให้พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนจงโชคดีมีชัยไปพร้อมๆกันกับน้องญาญ่าได้พี่น้องได้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกับพ่อใจดีไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ